โอ้ เบิ่งดูครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆดูครับ ไข่ปอด ไข่บักหลายเลยครับสิประมาณมั้ง8 โลเลยครับนี่ โอ้ เอากัดคนบ่านี่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเอาหมดออกก่อนครับ ครับมื้อนี้มาหากินของสูงครับ ไข่มดแดงครับมาแย่ไข่มดแดง โอ้หลายห้างครับ พี่น้อง ฝนยังบ่ทันได้มา
มองใต้น้ำมองจังซั่นนี่หลาย
อ๋อ มาแย่ไข่มดแดงครับอยู่ทางเขื่อน มันขึ้นตำบลใดอ้ายนี่
ปูนเขื่อนอุบลรัตน์
ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับเนาะ ลองดูครับพี่น้องแต่ว่า ไข่ยังบ่ทันได้หลายเพราะว่ามันฝนบ่ทันได้มาเนาะอ้ายเนาะ เป็นบางช่วงที่ มื้อนี้มาหมู่บ้านหินเพิงที่อ้าย
ครับ
มันขึ้นตำบลอิหยังครับ
ตำบลเขื่อน
ตำ
อุบลรัตน์
บลเขื่อนอุบลรัตน์ครับ พี่น้องเฮามาพ้ออ้ายเรา ท่านได้ปล่อยงัวแล้วครับงัวก็หลายหลายครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงเนาะอ้ายเนาะ นี่ครับ <laughs> ครับผมมาครับไอวิทย์มาแย่ไข่มดแดงครับอ้ายเราครับมื้อนี้ นะครับอันนี้ก็มีแต่คอกงัวครับเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยครับอยู่นี่ โอ้ขี่งัวไหมครับเบิ่งดูครับกองขี่งัวเพิ่นกองจุ่มๆอันนี้เพิ่นกองไว้ถ้าขายบ่อย
ใส่หน้าเพิ่น มีขายแน่เหรอ
เขาเจ้าขายจังไดครับ
เป็นสอบละ40 บาท
สอบ40 บาทครับ มาหามื้อนี้มาหากินของสูงครับมาแย่ไข่มดแดง ที่ทางเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ฟังมื้อเช้าได้สอง หั่งแล้วครับแต่ว่ามันบ่ทันได้มีไข่ดอกครับ เอานี่ครับผม ไอ้เรา เห็นแล้วครับอีกหั่งหนึ่งครับนี่ครับ กำลังสิแย่ครับ เอา ได้ไอ้ มาหากินแตะเช้าครับ ฝนบ่ค่อยตกครับเบิ่งดูครับต้นไม้มีแตะกลาง แห้งแล้งเมิดครับทางหลังผมเป็นเขาครับนี่ครับ เขาก็มีแต่ กลางไม้ครับ ใบไม้บ่ทันได้ปลงเลยครับ โอ้ผลงานห้างน้อยได้แต่ตัวมันครับ ย่างต่อไปครับย่างต่อไป อันนี้นี่อยู่เทิงเขื่อนหน่อยเนาะ ที่เฮาย่างอยู่นี่เป็นสันเขื่อนครับพี่น้องแต่ว่า อยู่ด้านทางซ้ายผมนี่ผมแพนกล้องมาจะเป็นภูเขาครับ แต่ว่าต้นไม้เฮาก็ ยังบ่ทันได้ นั่นครับยังบ่ทันได้ใบเขียวเพราะใบมันร่วงหมดครับบางหมองก็ ถูกไฟเผาครับ มื้อนี้มาหาอ้ายชายเราพามาแย่ไข่มดแดงครับ อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ดูครับอยู่ต้นไม้น้อยๆก็มีครับหั่งบักใหญ่ อ้ายผมเรากำลังสิบิดเอาครับ แต่ว่า ต้องทนเจ็บจักหน่อยครับ เขากัดครับนี่ โอ้ห้างบักใหญ่ครับ คุ้มเลยคุ้มเลยห้างนี่ เอาไปนี่ครับ โอ้ สันใส่ครับบาน โอ้ไข่หลายไข่หลาย โอ้ คุ้มเลยห้างนี่ไข่เต็มเลย อุ้ย อ่อนซ่อนครับ ท่านได้ออกเมดไอ้ท่านได้ออกเมด เอากัดกะกัดคนวะนี่หมด โอ้ นี่นะครับ อยู่แบบบ้านๆ แถวบ้านนอกเฮาก็ได้กินไข่มดแดงครับบ่คือในเมืองเฮาในเมืองเฮาต้องหาซื้อครับ
หลายแทบ
โอ้หลายแท้บ้านี่ มีฮอตโตเป้ง โอ้โอ้ กัดอ้ายข่อยละบาด เคาะออกเคาะออกอ้ายโอ้หนักอึ้งตึงเลยครับ มึงดูพี่น้อง โอ้ยแดงจึงคืงเทิงตัวเทิงเป่งในนั้นละ โอ้ห้างเดียวคุ้มเลยเนาะไอ้เนาะ
คุ้มเลย
คุ้มเลยห้างเดียวนี่ครับ
ให้ทางต่ออีก
ให้ห้างต่ออีกไปเจ้าโอ้ นี่ครับพี่น้องอยู่น้ำบ้าน นอกบ้านหน้าเฮาก็หากินแบบบ้านๆทั้งสี่ละครับ
บ่ใส่แป้งบ่ขาด
บ่ได้ใส่แป้งบ่ต้องขามันครับ แต่ว่าก็
มันไงต่ออีก
ทนเจ็บจักหน่อยครับ
เจ็บ
ทนเจ็บจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็
ขาเพิ่นเฮาก็บ่หากินบ่ได้อีก
ไปสั่ง คันเพิ่น คันขาเพิ่นก็ไปสร้างห้างบ่ได้อีกครับบ่ได้ใส่แป้งใส่หยังเอาแบบบ้านๆเฮาครับ
กัดเนี่ยเจ็บเนี่ย
กัดแหน่ก็เจ็บแหน่ก็ธรรมดาเพราะว่าเขาก็ฮักชีวิตของเขาเนาะ
มาพังบ้านเขาก็เฮ็ดไว้
เขา
เขามีชีวิตอีก
ก็ไปขยายพันธุ์ขยายห้างต่อครับนี่ครับ เบิ่งดูครับ แถวเขื่อนอุบลรัตน์เฮาครับ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อยู่บ้านนี่ยังก้อย
บ้านหินเพิ่ง
บ้านหินเพิ่งครับ
บางแสนสองนั่นเบิ่งกันไปนี่ขาวจานพานเลย
บ้านหินเพิ่งครับแล้วก็บางแสนสองเฮานี่แหละครับ แต่ว่ามีแต่หินนี่หลีครับสมชื่อบ้านหินเพิ่งครับ บ้านหินเพิ่งครับพี่น้องงัวหลายครับอยู่หลังเขา อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เฮาครับ บ้านหินเพิงมีแต่หินครับผม โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังครับ โอ้งัวมีแต่ตัวอ้วนเด้ครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
นี่แม่เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
โอ้ยมักหญ้าให้งัว
โอ้มักหญ้าใส่ถุงจังซี่ติแม่
แม่น
โอ้ยเบิ่งดูครับเอา ข้าวโพดบ่ครับแม่นี่
จ้า
ข้าวโพดเอามาสีบดมันบ่ครับ
แม่น
แล้วก็เอามาอัดใส่ถุงไว้จังซี่แหละครับเอาไว้ถ้ากินยามใดมีแม่คืออัด
กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันนิ่มมันหอมแล้วก็ให้มันกิน
โอ้กินไปเรื่อยๆ เบิ่งดูครับปกตินี่เอาไปเลี้ยงไสนี่แม่
บ่เอาไปเลี้ยงอยู่ในคอกหาเฟี้ยงหาหญ้าให้มัน
โอ้เลี้ยง โอ้เลี้ยงอยู่ในคอกเลยครับ อุ้ย เบิ่งดูครับผม มีแต่ตัวงามๆครับ
ไปตีเมื่อยไปเมื่อยมันซื้อเฟี้ยงมัน
โอ้ คุณแม่มีตัวซื้อตัวขายอยู่ติแม่
ห่วยมีผู้ซื้อก็ขายแล้วล่ะ
โอ้ โอ้ เฮ็ดหยังครับสวัสดีครับ เฮ็ดนี่หยังครับนี่ครับ
โอ้ยถอนไม้เสีย
ถอนไม้
เออ
ถอนไม้เฮ็ดไหนครับคุณพ่อ
โอ้ยที่ตัวเฮ็ดเจียงบ่เล่น
โอ้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงเฮานี่ติแม่นไม้หยังครับนี่ครับ
จักบ่รู้จักคือกัน
ไม้ไผ่เหลียดเฮาแม่นบ่ครับนี่
แม่นนี่บ่
โอ
ไปหยังมาหยัง้ก่อน
โอ้ยผมก็มาเรียนซื่อๆนี่แหล้วมานำอ้ายเรามาแย่ไข่มดแดงก็เลย
โอ้
แวะมาถามข่าวนำซื่อๆนี่ล่ะอีพ่อ อันท่านนี่มันเป็นท่านไม้หยังอะพ่อ
โอ้ยไม่สุอยางอะ
ไม้สัมปปีเนาะครับเนาะ
ไม่บักขาม
โอ้เฮาไป
นี่ต้นไม่
ไม้บักขามเฮาไปขายไสล่ะพ่อนี่
โอ้ยบ่ได้ไปขายยาก
เขามารับเอาเลยติพ่อ
เขาไทบ้านละ
อ๋อไทบ้านมารับเอาเนาะพ่อเนาะ
ห้อยเรียนอันนี้ส่วน
อันไหนก็พ่อ
เดี๋ยวนี้มือไล่สิเดี๋ยวนี้
อันนี้ใน YouTube ในเฟซพ่อลงในเฟซใน YouTube โอ้ยมดแดงหลายคุณพ่อเบิ่งจักเทื่อบ่
โอ้ยข่อยบ่มีโทรศัพท์ข่อยเฮ็ดบ่เปลี่ยนเลย
ดี อีพ่อมีงัวอยู่ติที่เห็นเฟียง
มีอยู่
โอ้ครับ
มีอยู่ทั้งหลายตัวดอกมันตายเหมือนว่าหั่น
ที่จักตัวเหลือจักตัวอยู่นี่พ่อ
เหลืออยู่สองสามตัวถึงมันตาย
โอ้มันเป็นหยังมันตกเขาเฮาติพ่อ
บ่แล้วมันเป็นโรคอะสะกิมสะก้อยนี่
โอ้โรคลำปีติครับ
เออนั่นละ
คุณพ่อดีครับ <laughs> โอ
เจ็ดความนี้ไหม
้ ทานถุงเท่าใดเนี่ยพ่อนี่
10 บาท
โอ้นี่ครับพี่น้องเฮาก็ขายถุงละ10 บาทครับนี่
ธรรมดาซื่อๆแพงดอก
อันนี้ ไม่สัมปปีแล้วที่พ่อ
โอ้ยนี่ไม่สารวิธีบ้านเจ้าของนี่ละ เขาปั๊มบอกจากที่เนี่ยเขาก็มาชิมให้
ครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อครับ โอ้ยหมดกะกัดครับ <laughs> นี่ครับเป็นงัวไทยกีครับอยู่บ้านหินเพิง อยู่เขตเขื่อนอุบลรัตน์ครับในหมู่บ้านนี่ก็จะอยู่ หลังเขาครับ แต่ว่างัวหลายหลายครับ แต่ละคอกก็สองโตสามโตแล้วแต่คอกบางคอกใหญ่ก็สี่โตห้าโตครับ นี่ครับ บ้านหินเพิงบ้านหินเพิงครับ ได้ลูกได้อย่าเฮากันอย่าเฮากัน เบิ่งดูครับ คอกนี่หลายเลยครับนี่คอกฟังทั้งนี้ประมาณเกือบ20กว่าตัวครับ ป้าดปกตินี่เขาจะเอาไปเลี้ยงใส่นี่ครับอ้ายงัวหลายๆนี่ครับ
ขึ้นทั้งผู้ครับ
ขึ้นทั้งภูแม่นบ่ครับมันมีตกภูบ่
มีแน่
ขาหัก
ครับถึงตายพุ่นแหละ
ถึงตายแม่นบ่ครับ แต่ว่าคนล่ะตกบ่ครับ
บ่
อ๋องัวมันขึ้นไปปีนหากินดีครับ
ครับเห็นมื่นหิน
โอ้มื่นหิน
ครับ
ไอ้ ช่วงนี้นี่มันหน้าแล้งนี่มันบ่มีแนวกินเขาเจ้าก็บ่เอาขึ้นแม่นบ่ครับ
ครับ ใส่เฟี้ยงเอา
เอาใส่เฟี้ยงนี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูโอ้ยอ้ายข่อยเราไป แหย่ไข่มดแดงมาพุ่นครับ มีทั้งเป้งมีทั้งลูกมีทั้งแม่ <laughs> เอาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องครับคอกนี่ประมาณจักตัวนี่อ้ายพอ30บ่
พวกนี้50 ตัว
โอ้50ครับ เขาเจ้าเอาขังไว้จังซี่เลยแม่นบ่ครับพี่
ขังไว้จังซี่ล่ะ
โอ้ ครับ ไปอ้ายเฮา ไปได้ไข่มดแดงแล้วเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง ไปครับอ้ายผมครับ มื้อนี้มาเห็นอ้ายเราแหย่ไข่มดแดงมานำอ้ายเราเลยครับ